ทำสี่สิ่งนี้นะคะ คุณจะเจอแต่รักที่ดี แล้วถ้าคุณมีแฟนอยู่ คนรักของคุณก็จะรักคุณและดีมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ อันนี้เรามาฟังกันเลยนะคะ ข้อแรกเลย บอกรักบ่อยๆ คุณรู้ไหมว่าการที่เราใช้คำพูดบอกรักบ่อยๆ ฉันรักคุณ ฉันรักคุณ หรือว่า I love you เนี่ย มันคือคำที่แสดงถึงความรัก แล้วเวลาที่เราบอกกับคนนั้นบ่อยๆค่ะ เขาก็จะได้รับความรักนั้นด้วย เราเรียกว่ามันเหมือนเป็นการ affirmation หรือเป็นการสั่งจิตนะคะ ซึ่งเหมือนเหมือนหลายคนที่รู้จักกันแรกๆอ่ะ ไม่ได้รู้สึกรักกันนะ แต่พอเราใช้คำนี้พูดบ่อยๆอ่ะ ฉันรักคุณ ฉันห่วงใยคุณแบบเนี้ย ความรักมันจะเกิดขึ้น และเขาเองเมื่อรู้ว่าคุณรักนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวัน เพื่อที่จะมันเหมือนกับเป็นอะไรที่ไม่อยากทำให้คุณน่ะผิดหวัง หรืออยากจะเป็นคนรักที่ดีสำหรับคุณนั่นเองเนาะ ข้อที่สองคือเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นะคะ การที่เราอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ และเราเชื่อมั่นในคู่รักของเราค่ะ พลังของความเชื่อมั่นค่ะ มันจะทำให้คุณทั้งคู่อะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณสังเกตเห็นไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จโดยส่วนใหญ่นะคะ แล้วมีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย คู่ของเขาเนี่ยมักจะเชื่อมั่นในตัวเขามากๆเลยนะคะ โค้ชเชมมีอาจารย์ของโค้ชเชมเนาะ คือโค้ชวาร์ดนะคะ คืออาจารย์เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคู่รักที่ดีมากด้วย ดังนั้นอ่ะ ไม่ว่าอาจารย์จะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ อาจารย์ก็จะประสบความสำเร็จและ success เพราะว่ามันมีคู่ที่เสริม motivation ให้กันอยู่ข้างหลังนั่นเองเนาะ ข้อที่สามค่ะ มีความเป็นธรรมชาติ ไอ้เรื่องความเป็นธรรมชาตินี่แหละค่ะ มันทำให้เสน่ห์ในคนคนนั้นปรากฏออกมา ซึ่งถ้าเราไปถามผู้ชายหลายๆคนถามว่าชอบผู้หญิงแบบไหน โดยส่วนใหญ่นะ ก็คือชอบผู้หญิงที่สวยนั่นแหละ แต่เป็นคนสวยที่มันมีความเป็นธรรมชาติอยู่ในนั้นค่ะ ซึ่งอ่าไม่ว่าจะร่างกายเราหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราก็ถูกสร้างขึ้นมาจากธรรมชาติ ดังนั้นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันมักจะดึงดูดเข้าหากันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว โอเคไหม ข้อที่สี่ค่ะ ให้กำลังใจและช่วยกันในยามยากลำบาก เรื่องนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยนะ การที่เราจะเห็นว่าคนคนนี้จริงจังและรักเราจริงๆอ่ะ บางครั้งเราดูได้จากการที่เวลาที่เราตกทุกข์ยากหรือว่ามีความลำบาก ซึ่งคนที่เขาจริงจัง จริงใจและรักเราจริงๆอ่ะ เขาจะไม่มีทางปล่อยมือเราไป เขาจะร่วมทุกข์กับเรา ฟันฝ่าให้มันดีมากขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าคนที่เขาไม่ได้รักเราจริงอ่ะ เขาจะบ่นว่า เอ้ย อยู่ด้วยแล้วทุกข์ลำบาก ไม่มีความสบายอะไรเลย อันเนี้ยเราเรียกว่าเราก็จะได้รู้ธาตุแท้ของอีกคนนึงเนาะว่าคนแบบเนี้ยเขาไม่ได้รักเราเลย การที่เขาอยู่กับเราเนี่ย เพราะว่าเรามีประโยชน์ให้กับเขา แต่พอเวลาที่เราหมดประโยชน์แล้ว เขาก็ตีตัวออกห่างนะ ซึ่ง ความยากลำบากเนี่ยมันก็ช่วยวัดใจคนเหมือนกันค่ะ ดังนั้นใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ